พี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์นว่าไหมเดี๋ยวนี้ของแพงเนาะเมื่อวานผมไปซื้อกล้วยมาหวีตั้งสองร้อยเนี่ย
ใช่ โห
ผมเลยซื้อมาแค่สองลูก
อ่ะก็เลยแบ่งพี่ลูกหนึ่ง
อืม
<laughs> จริงนะเพราะตอนนี้ผลไม้บ้านเราขายดีมากฝรั่งนี่มากว้านซื้อไปหมดเลยนะที่สำคัญใครที่ผลิตแล้วก็ส่งออกไม่พอขายแต่พี่ว่าก็ดีนะเพราะว่าเกษตรกรบ้านเราก็จะได้มีกำลังใจที่จะทำผลไม้ดีๆขายให้คนไทยแล้วก็ให้ต่างชาติด้วยว่าแต่นายสนใจจะไปเป็นชาวสวนบ้างไหมพี่จะได้แนะนำว่าต้องทำผลไม้ประเภทไหนผลิตส่งออก
อืม อะไรอะครับพี่เฟิร์น
นี่ไง
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
ขนุนเนี่ยขนุน
ขนุนเนี่ยนะพี่เฟิร์น
ชายพี่เสกมาเลยขนุนเนี่ยไม่ธรรมดานะนายเพราะว่าตอนนี้กำลังฮอตมากโดยเฉพาะกับลูกค้าชาวต่างชาติที่เป็นชาวสหรัฐอเมริกาเพราะเขาเนี่ยเริ่มทานขนุนแทนเนื้อสัตว์แล้วเพราะเขาเชื่อกันนะว่าขนุนเนี่ยทั้งวิตามินซีสูงแคลเซียมก็ต่ำแล้วถ้าเป็นขนุนที่เป็นเนื้อสุกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเนื้อไก่หรือไม่ก็เนื้อหมูเป็นทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานให้ด้วยอย่างถ้านายอยากกินแบบพิซซ่าใช่ไหมซุปแซนด์วิชหรือไม่ก็บาร์บีคิวแยมน้ำผลไม้ขนุนก็ทำได้หมดเลยแต่ว่าไม่ใช่แค่เนื้อขนุนเท่านั้นนะคะคุณน้องเพราะว่าเม็ดขนุนเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อีกมากทีเดียวว่ากันว่ามีทั้งธาตุเหล็กโปรตีนแคลเซียมแล้วก็โพแทสเซียมด้วยตอนนี้บ้านเราเนี่ยส่งออกขนุนไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดือนนึงประมาณกว่า
อืม
หนึ่งพัน ลังแม้ว่าจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พี่ว่านะมีโอกาสที่จะโตได้อีกมากทีเดียวเพราะตอนนี้คนสหรัฐเขาก็ลดการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วก็มาทานอาหารที่เป็นทดแทนมากขึ้นขนุนก็เลยได้รับความนิยมไงล่ะ
แล้วต้นขนุนล่ะครับเอามาทำอะไรได้บ้างครับ
ถามดีมากเลยเพราะว่านอกจากเนื้อนอกจากเม็ดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็นิยมนำต้นขนุนโดยใช้ไม้เนี่ยมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะแต่ว่าที่เขาฮอตฮอตกันเนี่ยก็เพราะว่าไม้ขนุนเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกับไม้มะฮอกกานีแล้วก็ยังคล้ายกับไม้สักที่มีราคาแพงมากด้วยเพราะว่ากันว่าทนทานต่อเชื้อราและแบคทีเรียที่สำคัญปลวกไม่กินนี่ถ้าเฟอร์นิเจอร์บ้านเราเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์แล้วก็ประดิษฐ์ใส่ความคิดสร้างสรรค์ทำให้ต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ก็ทำให้ไม้ขนุนได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีกทั้งต้นเลยแหละไน
อืม อื ม อืมหูไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าไม้ที่เราปลูกทิ้งๆขว้างๆเนี่ยจะทำประโยชน์กับเรามากขนาดนี้ครับว่าแต่ผมจะไปปลูกขนุนตอนนี้ทันไหมครับพี่เฟิร์น
อืม จะเป็นชาวสวนใช่ไหมพี่ว่าก็ทันอยู่นะ
นี่ครับพี่เฟิร์นผมพร้อมแล้วครับไปปลูกขนุนกันเถอะ
เนาะ เสกเม็ดมาด้วยเหรอแหมไม่ธรรมดากันเลยมีทั้งลูกมีทั้งเม็ด
เฮ้ย